ส่วนวิธีทำนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าง่ายมากๆ แล้วก็ปลอดภัยด้วย เนื่องจากเราใช้แค่เพียงลิงก์นะคะ เราไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนแบนนะคะ วิธีนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ หัวข้อในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok ค่ะ ส่วนขั้นตอนนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยนะคะ เพราะคลิปนี้เนี่ยอุ้มจะมาสอนวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ pump for dot com นะคะ ตรงหัวข้อคำว่าการบริการให้เลือก TikTok ค่ะ หัวข้อแพ็กเกจนะคะ ให้เลือกปั๊มผู้ติดตามต่างชาติค่ะ หัวข้อลิงก์นะคะ ให้ใส่ username ของ TikTok ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปเปิด TikTok ไปที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็กดคำว่า edit profile มองหาชื่อตรง username ได้เลยค่ะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปวางในลิงก์ค่ะเพื่อนๆ จำนวนนะคะ ก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊ม follow ค่ะ เสร็จแล้วก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ อันนี้คือยอดเริ่มนะคะ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆนะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอด follow ก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จะเห็นได้ว่านะคะ ยอดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ไวด้วยค่ะ เวลามีคนมากดติดตามเราก็จะมีโนติแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถกดดูได้ค่ะว่าใครบ้างนะคะที่มา follow เราเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่ายอด follow TikTok ทยอยขึ้นจริงค่ะ วิธีนี้นะคะไม่จกตาแน่นอน และถ้าใครนะคะที่ไปทำร้านอื่นมาเนี่ยแล้วผิดหวังนะคะ อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยเขาชื่อว่าร้าน Follow ไทยนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ pump follow ค่ะ รายละเอียดนะคะ อุ้มขึ้นให้ดูตามด้านล่างนะคะ ซึ่งก็เป็น ไลน์ Official ของทางร้านเราเลยเวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย